ใส่เลยค่ะ เอาเต้นเลยค่ะเต้นเลยค่ะเร็วไม่ต้องมองใครมองกล้องนี่ เร็วเต้นเร็วเซียมองแล้วเต้นเร็ว เอาพี่ปุ้นเต้นคนเดียวก็ได้เร็วเร็ว เร็วเร็วเต้นเออเต้นเร็ว โอ้โห เต้นเร็ว เก่งจริงๆเลยอาหมวยกับอาอะไรเนี่ย อ่ะเร็วยังไม่หมดเอาเต้นก่อนเร็วเพลงยังไม่จบ เออใส่ตัวด้วย เต้นเลย เต้นเร็วเต้นพี่ปุ้นสายหน่อย ใครจะสายเยอะกว่ากัน นี่โอ้โหเก่งโอ้โหเชียร์เก่ง
เพลงนี้ตั้ง10 นาที
โอ้โหลูกสาวโอ้โหเตรียมเสียเงินไปค่าเทคเลย เร็วโอ้โหโอ้โหนี่ เร็วเต้นเร็วเซ็กซี่เร็วท่าเซ็กซี่เอานี่ เต้นเร็ว อ้าวเต้นเลยค่ะ โอ้โห ใส่ตูดเลยค่ะ เต้นเร็วโอ้โหสวยเหมือนกันหมดทุกคนเลย ใส่ตูดเร็วพี่ปุ้นไม่ต้องกระซิบลูกเอาเร็วเต้นเพลงจะจบแล้ว โอ้โหเก่งจริงๆ โอ้โหใส่ตูดเร็ว เออแบบนั้นเลยลูกเออ เออ เต้นเลยลูกเต้นเลยลูกเต้นเลย พี่ปุ้นเต้นแรงดิลูก ห่างๆกันหน่อยเต้นเร็ว เต้นเร็ว เร็ว เต้นสิเพลงกำลังมันเลยเออ